ลลิสาจะไม่ใช่แค่ชื่อของนักร้องที่คุณรักอีกต่อไปนะครับ แต่ยังจะเป็นชื่อของดอกไม้ที่เพิ่งจะค้นพบใหม่ด้วย โดยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ค้นพบพืชดอกหอมชนิดใหม่ที่จังหวัดนราธิวาส ซึ่งถือว่าเป็นพืชดอกหอมชนิดใหม่ของโลกที่หายากและยังไม่เป็นที่รู้จัก นักวิจัยได้ตั้งชื่อว่าบุหงาลลิษา เพื่อเป็นเกียรติให้กับลลิษามโนบาลหรือลิซ่าblackpink ซึ่งความมุ่งมั่นในการเป็นศิลปินของลิซ่าถือว่าเป็นแรงบันดาลใจในการศึกษาปริญญาเอกของนักศึกษาที่ร่วมวิจัยนั่นเองครับสำหรับบุหงาลลิสามีลักษณะเด่นคือเป็นไม้เลื้อยเนื้อแข็ง ดอกเป็นดอกเดี่ยว มีกลิ่นหอมแรง กลีบดอกหนาสีเหลือง กลีบชั้นนอกเรียวยาว กลีบชั้นในประกบกันไม่บานออก มีความยาวประมาณครึ่งหนึ่งของกลีบชั้นนอก บุหงาลลิสามีเพียงสองต้นครับ พบในอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาส และเมื่อเร็วๆนี้ได้ถูกตัดไปแล้วหนึ่งต้นครับทำให้สุ่มเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์จึงต้องช่วยกันอนุรักษ์และขยายพันธุ์บุหงาลลิสากันต่อไป ในขณะที่ชาวเน็ตต่างก็เข้ามาชื่นชมและขอบคุณทีมนักวิจัยที่ให้เกียรติลิซ่าลลิษามโนบาล พร้อมกับบอกว่าต่อไปนี้ ดอกไม้หอมที่เพิ่งค้นพบใหม่อย่างบุหงาลลิสาจะส่งกลิ่นหอมหวนอบอวลไปทั่วโลก